ไฮโยเจลลี่
ของใคร
ของพี่อู
เหรอพี่อู๋ใช่ไหม
ใช่
อู๋จุนใช่ไหม
ใช่
โอเค อันนี้อันนี้เป็นรสอะไร
มีรสสตรอเบอรี่เลมอนลิ้นจี่
เป็นรสใหม่ปะ
เป็นรสใหม่
เหรอเดี๋ยวเราแกะชิมดิ
นี่ยึบ
ไม่ได้มีแบบทีวีแน่
ยึบ
เอาไม่ดูก็
ยึบ
ไหนดูดิมีกี่สี ให้มีดูข้างในมีกี่สี
หืม
มีกี่สีเนี่ย ดูซิหนูเอาออกมาดูมีกี่สี
ไม่รู้ว่ารสสตรอเบอรี่กับลิ้นจี่มันแตกต่างกันเพราะสีมันเหมือนกัน
ดูซิมีทั้งหมดกี่สี
เอออะไรอย่างนั้นแหละโชว์กล้อง
มีทั้งหมดสองสี
โชว์กล้องโชว์กล้อง
สองสี
ยื่นมายื่นมาอ่า
อืม เดี๋ยวเราชิมดูดิ สีเหลืองสีเหลืองรสอะไร
เลมอน
หนูชิมก่อนสิ หนูยังไม่ได้ชิมเลย หนูรู้ได้ไง จริงปะเลมอนจริงปะจริง ไม่ หนูก็หิวเหรอคะอ่ะอันนี้อันนี้สีอะไรเรากินกินเลมอนให้หมดก่อน
สีชมพู ผมก็ไม่รู้ว่า อันไหนเป็นสตรอเบอรี่กับลิ้นจี่
ไหนมีขอดูซิว่ามันสีแตกต่างกันไหม
ไม่แตกต่าง
เออมันไม่ต่างนะ มันก็แยกไม่ได้ดิสตรอเบอรี่หรือว่าลิ้นจี่
มันแล้วผมรู้ว่ามัน
ผสมหรือเปล่าสตรอเบอรี่ลิ้นจี่
ไม่มันไม่ผสม
อืม
มันเป็นรส
เออไหนลองดูก่อนอาชิมดิหนูชิมสีชมพูดิ
อันนี้สีชมพูอ่อน
อืม
สีชมพูอ่อนเป็นรสลิ้นจี่
อ๋อมันอ๋อมันมีอ่อนกับเข้มเหรอ
ใช่
ใช่
อืมอืม
กัดเข้าไปทีแรกมันลิ้นจี่อะกินพักหนึ่งก็เละอะไรนะ
เออ นี่กลิ่นลิ้นจี่เนี่ยกลิ่นลอยมาเลย ที่หนูกินอ่ะไหนดิ
นี่ไงอ่าลองดิ
อันนี้ส่วนอันนี้ก็ยัง
มันสีไม่เหมือนกันมีว่า
ใช่มันมีเข้มด้วย
อ่าไหนดูสีเข้มสิเป็นจริงเปล่า
อ่าลอง
เนี่ย
เออใช่ใช่ใช่
อืมนี่ไงอ๋อ นี่สีมันต่างกันไง
ชมพูเข้ม
สีแดง อันนี้สีแดง อันนี้น่าจะรส
มาชิมดูก่อน
สตรอเบอรี่
อะไรคะ
เฮ้ยอร่อย
แล้วนี่รสอะไร สรุปเป็นรสอะไร
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สรุปแล้วสามรสรสไหนอร่อยที่สุด
เลมอน
เลมอนไหนให้มีชิมเลมอนก่อน
เฮ้ย
อืม เลมอนก็อร่อย แต่มีชอบชอบลิ้นจี่มากกว่า
มัน
ไหนดูสตรอเบอรี่สิ มีอีกปะมีเยอะปะสตรอเบอรี่อะ
ว่ามันอยู่ สตรอเบอรี่
อืมสตรอเบอรี่เปรี้ยว อืมหืมเปรี้ยวมาก ใช่ไหม
ใช่
อืมแล้วน้องยูชอบชอบรสอะไรนะ
มันเปรี้ยว ชอบรสเลมอน
อืม แต่มีชอบ ลิ้นจี่สรุปอร่อยหมดเลยไหม แล้วรสใหม่กับรสดั้งเดิมมันไหนอร่อย
ทั้งคู่
ทั้งคู่แล้วรสโยเกิร์ตเคยกินยัง
เคยแล้ว
โยเกิร์ตอร่อยไหม
ไม่รอเลย
อร่อย โอเค เดี๋ยวเราค่อยซื้อลองเปรียบเทียบทั้งสามรสดู แต่วันนี้ว่าเป็นรสใหม่ ของใครนะ
พี่อู๋
อู่จุน
ได้
อ๋อ ช่องอะไรนะ
ชวนกินให้เอง
อูอู่จุนไฮเอ็น
ใช่
โอเค